เฮ้ย มันไม่จริง
ขอแบบตึงๆนะครับแบบคนเพิ่งโดนเปิดซิงอ่ะ
อะไรพี่
เปิดซิง
เปิดสิ่งเหี้ยอะไรวะ
ยังยังมีใครอีกเหรอที่จะต้องโดนโดนเปิดซิง
นี้ก็เดินกระเพกดีเลย
ทำไมอ่ะ
เมียผมไงพี่เมียผมไงเมียผมไงมา เอ็น ที อาร์ เมียผมที
บอกเปิดซิงได้ไง
มามา เอ็น ที อาร์ เมียผมทีดี
เอออะไรวะ
เหี้ยอะไรนี่
อะไรของมันวะนั่น
อย่างวะ
เฮ้ยโจ้กูกูอยากแบบให้มันลงแบบอัตโนมัติอะมันเป็นยังไงวะ
ก็มาไง สองร้อยเมตรโดดอ่ะ
สองร้อยเมตรโดดเหรอ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอัตโนมัติ
ทันที
มันสุรุนยังวะ
เฮ้ยมีคนลง มีวะ
ใครใครใคร ยังไง
ไม่รู้ผมไม่เห็น
อะไร
ตื่นตัวไว้ก่อน
ผมไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาเลือกไม่เลือกใคร
ผมได้แพ้กัน
ไม่เอา
ยิงเลย
ทำไมแพ้กันเป็นสีอย่างงี้
มันพูดว่าอะไรวะ
ไม่รู้ช่วยตอบที
ยิงเลย ยังไงยิงแล้ว
เลยร้อยนัดว่ะ นี่มี เอ็ม สี่ด้วย ไม่เล่นไม่เล่นร้อยนัด เฮ้ยแล้วถ้าใส่ เอาแม็กโคตรพ่อโคตรแม่เทพ
ทำไมต้องโคตรพ่อโคตรแม่เทพด้วยวะ ใส่ได้ด้วยหรือ
มันมีโคตรพ่อโคตรแม่เทพแล้วมันก็จะมีโคตรพ่อโคตรแม่เทพที่เหี้ยกัน
ใช่อะ
เออที่มันเติมเร็วด้วย
งั้นเอาโคตรพ่อโคตรแม่เทพพี่เฮียดีกว่า
หาอยู่ ก็ด้วย
เฮ้ยผมอยากได้โคตรแม็กเทพโคตรแม็กเทพพี่เฮีย
เฮ้ยตกกูมีคน
ไหน
ตรงนี้
ผมลงรถไฟไปช่วยผมลงรถไฟไปช่วย
รถไฟไปช่วย
พี่คนหรือบอด
คน
อ้าว ผมลงรถไฟไม่ได้ผมลงได้แล้ว โอเคผมกำลังไปช่วย
มัน
พี่ผมกำลังไปพี่
มันมันก็นำ กูกูไม่ได้โดนยิงเออกูโดนยิงแล้วแหละ What? มันยิงมาแล้วชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็นิ่งอยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ดีๆก็หันมาไปยิงกูเฉย
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงบ้าน
อยู่ตรงไหน
มันอยู่บ้านสองชั้น
บ้านหลังไหน
บ้านสองชั้นสีแดง
สีอะไร
สีแดง
สีอะไร
สีแดง
มีมีกระมีกระเบื้องกระเบื้อง
มึงได้ยินบ่ดิหามึงเอ้ย
หลังนี้แล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว
โอเค
ทาสียี่ห้ออะไรบ้านหลังนั้น
ไอสัตว์เอ้ยไปละไอพ่อมึงอยู่เถอะ
ด่ามันใช่ไหม
เอ้ยด่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ฆ่ามันพี่
ไป เฮ้ยฝนตก ฝนตก ฝนตกแดดออกฮัลโหล
พี่ขับรถไปฆ่ามัน
บ้านกูเจดี
พี่ไปฆ่ามัน
เจดีฝนตก
ผมมีร้อยนัดพี่
เออไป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  พร้อมแล้วไป พร้อม
ยิงมันยิงมัน
มันยิงกูมันยิงกู
มัน
เออ เกิดมา มันอยู่ไหน
อยู่หลังนี้แหละ อยู่ข้างบนนี้แหละ
มันขึ้นไปแล้ว
อยู่ชั้นบนพี่
เอ้ย
เวนเลย
เอ้ยมันยิงกู
อาหารซะ
มันยิงกูอีกแล้ว ใครวะ
อ้าว
อี
ใครเข้าต้นเจาะยางวะ
มึงยิงทำเฮียอะไรเอาไป เฮ้ย
เฮ้ยพระเจ้า
ฮาลามีคน แตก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 
เอ๊ะผมได้คูณแปดแล้ว
เอาไปเล่นบ้านไหมรถอะ อีกนานไหมเนี่ย มึงจะขับรถอีกนานไหมเนี่ย
โอ้ยน้องพี่เป็นโน่โตเกียวโตเกียวโตเกียว
<laughs> เอาไป
เฮ้ยระเบิดนะ
<laughs> สมอง เฮ้ยไปเอา airdrop airdrop อีกอันนึงอยู่ทางขวาเฮ้ยร้อยสี่ห้า เฮ้ยใครใคร
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยใครทำน้องกู
แห้ว แห้ว
<laughs> จะไปต้องรอไปต้องรอใจเย็น
เฮ้ยผมมีเก็บเสียงทนายให้พี่
เฮ้ยไอ airdrop กูทำไมมัน มันหล่นง่ายจัง
เอาไปเลยยี่อะไร ขโมยของกูไปแล้วก็ยิงไม่โดน
กูมีไอ้ดับอะแต่แต่กูมีแต่โฮโลกับเลดดอท
เออเอา
มึงมีคูณแปดแล้วมึงจะเก็บไปทำยี่อะไร
เรื่องเรื่องมันจะง่ายกว่านี้
ฆ่ามัน
ถ้ามึงโยนคูณแปดได้กู
อยู่ไหนพี่
ยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยผมเห็นละ ตรงนี้
เฮ้ยมันอ้อมมาแสดงว่ามีหลายตัว
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้
ใช่แล้ว ผมว่า เพื่อนมันแน่เลย
มีสโคปไกลไหมขอหน่อย
ไม่ให้
ขอเถอะมีดับนะ
ไม่ให้ มึงขโมยกู
น็อกน็อกน็อก ตรงนี้น็อก
อยู่หินหน้าผม
ตรงนี้น็อกนะ หินหน้ามึงไหนอันไหนวะ
ในหินหน้าผม ผมกำลังจะไปฆ่ามัน มาละ
ซาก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  ยิงเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เออ
ไงล่ะโคตรโหด
เฮ้ย
ตาย
เพื่อนเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีในนี้ในนี้
เอาละพี่ ผมเห็นแล้ว มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บใช่ไหม
ตามมัน
ไป
มันหนีมันหนี ไอ้เวรเลย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ของเยอะดี
ไม่มีรถ
เฮ้ยมันมีอีกตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันมีอีกตัว
อ้าวไอเวนเลย
ยา จะเป็นยา
นี่ดูกระ ก็เอาเก็บเสียงข้างในป่ะ
ไม่กูอยากได้สโคปมากกว่าทำไม
มีทั้งเก็บเสียงข้างในทั้งแม็กข้างในเลย
ไม่กูพูดไม่เคลียร์ใช่ไหมว่ากูอยากได้สโคปไอ้สัส
ก็กูไม่ให้อ่ะ
ไอ้ไหน
เหี้ยขโมยเอดับกูแล้วยังจะเอาเข้าโขบกูอีก
ไอ้นาย ไอ้นายรีบลงลงเลย
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถชนเมื่อกี้ ไหนไหนไหนนะ
เป็นดอกก็
ขามันขามัน กลับบ้าอะไรล่ะชนคนมีคน
กูมาแล้ว
โอ้สุดยอด กูตาย กูตายอย่างนี้กูตาย
เป็นไง พอรถตีลังกาเรา
อาพี่
พอรถตีลังกาเลยบอกเลย
กูกูลืมกูลืมไปไหนได้ไงวะ
มา ตายหมด
เงียบเงียบกิ๊บ <laughs> ไม่มี
โคตรกากเลย
ไม่มีบอกว่าดีเลย
โคตรกากเลยเล่นได้แค่นี้เหรอ
ไอ
มึงอะกากไอ้เหี้ยขับรถโง่ๆไอ้สัตว์
้
เกือบตาย
ถ้ากูขับมาจอดตรงๆมันก็ตายไปแล้วกูใช้ ใต้ท้องรถเป็นที่กำบัง
สาบานก็ตายฟรีเหี้ย
เออ เอ้ยคนปะน่ะคนปะ คนปะน่ะ
ไหนพี่
น่ะตรงนู้นตรงนู้น เออ
นั่นน่ะตรงไหนอะ
เออไง
ไม่เห็น
เต็มเลยรถเต็มเลย เอามึงลืมกูแล้ว
เฮ้ยมีคนดักสะพาน
เอ้ยมีคนจริงๆ
ไอ้โจ้มึงกลับไปหาพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงดู
โอ้ยกูโดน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 
ไม่ไม่มีคนดักสะพานนี่หว่า นี่เป็นไงล่ะ โดนโดน พี่อยู่ไหนพี่
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
พี่พี่
เกือบตายไปก่อนวงมาวงมา โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โคตรปวด
ไม่ไหวแล้ว
บ้านหมด
แม่งเอ้ย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เบียดเกือบตาย
ไม่ไหวโอ้ยโดนยิงแล้วใครวะ ใครไม่ยิงกูอีกแล้ว เอ้ยมีรถมามีรถมา รถมาหน้ากูหน้ากู หน้ากู แน่จริงมึงจอดสิวะ
มันหนีพี่มันหนี มันตายหมดแล้ว
เอ้ยมาเร็วกูจะแตกกูไม่มียากูไม่มียา
พี่ผมจะตายแล้ว
กูไม่มียาไปเร็ว ไอไอโอไอโอ
วิ่งเลยพี่
ไอโอครับไอโอไอโอมึงไปไหนเนี่ยไอโอโอ้ยส้นตีน
วิ่งไปเลย
ขับสิ
เหี้ยรถน้ำมันหมด
No God! โอ้ยมึงไม่บอก ไม่บอกกูด้วย โอ้ มึงดิ้งเลยนะ
ก็บอกอยู่ว่ารถน้ำมันหมด
มึงดิ้งเลยนะ โอ้โห
กูบอกอยู่ว่ารถจะไปหมด
โอ้ตายตาย
รถมันยังใช้ได้อยู่ที่ศพมันมีระดับ
ไม่มียาไม่มียาเฮล
พี่ผมทิ้งให้
ทิ้งทิ้งเลย โอเค โอเค
เสียงหลง
กูไม่มีเสียงแล้ว เอ้ย เอ ดับเบิลยู ใครวะไปไปไปโอ้โหควัน มึงยังหัวคออีกเลย มึงยังหัวคออีกเลย พอแล้วมั้ง
งั้นขับ จะเติมเลือด
เอ้ย ไม่มีใครขับด้วย โอ้เย็ดแหมมกูเอง ไป โอ้ยลำบากเหลือเกินชีวิต
เฮ้ยร้อยนัดมันใส่
เออ
ไม่ได้
เฮ้ย นวัตกรรม
เฮ้ยขับยานก็เต้นเลย
เฮ้ยมีคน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 
มันจะตายแล้ว พี่มันขับรถเหี้ยมาก
กูเล่นไม่ไหวไม่ไหวกูเล่นไม่ไหวแล้ว กูกูเล่นไม่ไหว
เกือบตายหาทีมแล้วไง
โอ้โอ้ปวดท้อง ปวดท้องไอ้เหี้ยไม่ไหว
จะไปฆ่ามันพี่ ไปจะไปฆ่ามัน เฮ้ยระเบิด ลงแล้ว ตาย
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ช่วยโอลิมสาไว้ได้แล้วนะ ขึ้นไม่ได้กูกดกูกดได้แล้วขึ้นไม่ได้ เอ้ย เอ้ย ขึ้นมาได้ว่ะไอ้เหี้ย ยอม
อุ้ยอุ้ยมันมีคนเคาะมา
เฮ้ย เอา เอ ดับเบิลยู ให้กูดีกว่าไหม อุ้ย นี่ก็จะเคาะจังเลยไอ้สัตว์
มันก็ยังจะพยายาม
ทำอะไรโจ้ อุ้ย
ขับรถขึ้นเขา แล้วมันก็ทิ้งพี่ไว้
อุ้ย
ยอดไปเลย
เฮ้ยเหลือสองตัวข้างบน สวยเข้าหัวด้วย
ผม standby รอพี่อยู่ มาช่วยแล้ว ยังไง
ลงเขาโคตรไวเลยรถลงตู่เหยียบพี่ตายซะ
เอ็มบอ แตกหมดแล้ว เอ้ยกูกู
บอกแล้ว
กูมี
แผนของผมคือการขับรถถังเข้าไปจอดในวงแล้วก็กลับออกช่วยพี่นอกวง
เฮ้ย วงมาแล้วว่ะ
พี่กลัวปะ
เอาเอารถถังไปเอารถถังไป
สู้มัน
พี่ขับไปเลยผมจะสู้มันด้วยเกียรติของ เค ดับเบิลยู
เย้เค
ใช่
ได้เลยน้อง
วัดกันไปเลย
เออนี่ไงล่ะ วัดกันไปเลย
พี่ขออะไรอย่างหนึ่งช่วยกูด้วยพี่
ขึ้นขึ้นไม่ได้
ตาย
ขึ้นไม่ได้
ช่วยไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาหน่อย
วงบีบตาย
เข้าเข้ามานิดนึงเข้ามานิดนึงโอเค ก็ขยันยิงจังเลยสัส เข้าเข้าไปปั๊มยาในรถเอ้ยปั๊มไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยเลื่อนรถ พ่อมันก็ขยันยิงจังเลยโอ้ย กูกูกูโจ้กูตากูแล้ว ตากูแล้ว กูก็เถิบขึ้นมาก่อนโอเค
วงบีบ
เอ้ยได้อยู่ ไม่มียาแล้วนะโจ้ ชีวิตมันบัดซบต้องมาเจอคนอย่างนี้ ไม่เคยยิงไง
มันเหรอ
เออ
นี่ไง
เดี๋ยวโจ้เดี๋ยวกูฮิวก่อนโจ้ใจเย็น เลือดมึงไหลเป็นน้ำเลยนะ
เราสู้ได้พี่เราสู้ได้เราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ
เฮ้ย
อุ้ย
โจ้ ลางไม่ดีแล้ว
กูสู้ก็ได้วะไอ้สัตว์ กูสู้ก็ได้เว้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
วิ่งจังหวะนี้วิ่ง
ไปแล้ว
มันมันดึงเพื่อนอยู่มันดึงเพื่อนมันอยู่
สู้ก็ได้วะไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
เราจะขึ้นไปยังไง
เราได้เปรียบพี่เราอยู่
ซากซากซาก
สุดยอดเลยพี่
อ้า มันสองสี่เก้า
อ้าว
เอ้
ทีกูทีกูเป็นอะไรวะ
ย โอ้ย
โดนวงบีบตายแล้ว
ปล่อยฉันปล่อยปล่อยกู
วงบีบขึ้นไปหามัน
เน็ตเค
เฮ้ย
มี
มึงจะโกหกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สวย